นี่ โอ้โหร้องทำไม เวลาอยู่กับคนอื่นนะคุณจะไม่ดื้อ แต่พอกับคนสนิทหรือคนที่คุณไว้ใจคุณก็จะดื้อไม่ยอมแพ้ ผมรู้ว่าคุณกลัว คุณกลัวการพึ่งคนอื่น คุณกลัวว่าคุณจะอ่อนแอ คุณกลัวว่าถ้าคุณล้มคุณจะลุกขึ้นคนเดียวไม่ไหว
ฉันไม่ได้เป็นขนาดนั้นสักหน่อย
คุณบอกว่าคุณดีใจที่ผมหาคุณไม่เจอ แต่คุณก็มันเดินหงุดหงิดอยู่แถวเนี้ย
คุณ
<laughs> คุณบอกว่าให้ผมหยุดขอคุณแต่งงาน แต่คุณก็มานั่งเสียใจอ่ะย้อนแย้งอ่ะ
อืมคุณ
<laughs> นี่ คุณบอกให้ผมทำตามที่คุณพูด ตอนนี้ผมหาคุณเจอ ผมไม่ปล่อยให้คุณปฏิเสธแล้วนะ
มันไม่เร็วไปหน่อยหรอ เธอรักฉันแค่ปีเดียวเอง
อุ้ย คุณพูดผิดแล้ว คุณน่ะเพิ่งรู้ว่าผมรักคุณแค่ปีเดียว ส่วนผมมารักคุณมานานมากแล้ว แต่เพราะว่าคุณเป็นเพื่อนพี่สาวผมไงผม ไม่ทำอะไรไม่ได้นอกจากแกล้งคุณ เป็นข้ออ้างในการ ดูแลคุณ โอ้
แต่ฉัน ฉันกลัว
ถ้าไม่ลองเลือกทางใหม่ จะรู้ได้ยังไงว่าทางนั้นดีหรือไม่ดีอ่ะ หืม
ดิฉันในฐานะผู้หญิง อยากจะบอกผู้หญิงด้วยกันนะคะว่า อย่ากลัวที่จะออกเดินทาง ถ้าหากเราเลือกทางผิด เราก็แค่เลือกทางใหม่ การเดินทางคนเดียวไม่ใช่เรื่องน่ากลัว แต่ถ้าหากเราไม่กล้าเดินทางนั่นแหละคือสิ่งที่น่ากลัว เพราะเราอาจจะพลาดสิ่งที่ดีกว่า ที่รอคุณอยู่ข้างหน้าก็ได้
ให้ผมดูแลชีวิตคุณนะ
เธอเห็นแล้วนะ ว่าฉันเอาคืนคุณลุยยังไงบ้าง ถ้าเธอทำฉันเสียใจ ฉันจะเอาคืนมากกว่านั้นอีกหลายเท่า
คุณจะทำอะไรกับผมก็ได้ ไม่ให้คุณทั้งชีวิตอยู่แล้ว
อยากให้เธอลองรักเหมือนครั้งแรกที่เธอได้พบรักและลืมทุกๆอย่างมองฉันที่หัวใจลองรักด้วยหัวใจ ไม่ต้องกลัวหรอกนะเธอรักฉันเหมือนเธอไม่เคยเจ็บสักครั้งและรู้ไว้ว่าคนที่ยืนข้างเธอเกิดมาเพื่อจะรักเธอ ไม่มีวันทำเธอเสียใจ อาจเป็นเพียงครั้งแรกที่เธอมองฉัน แต่เธอรู้ไหมไม่มีสักวัน ที่ตัวฉันไม่ได้มองมาที่เธอ จะเป็นคนที่ยืนข้างๆเสมอ จะเป็นคนที่เธอหันมาก็เจอมีอะไร